คนเกิดวันอังคารคะ วันนี้เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นหลักเลยนะ วันนี้มีโอกาสที่ว่าคุณจะได้พบคนที่เคยคุณเคยถูกใจ หรือว่ามีคนมาให้คุณเลือกมากมาย แต่คนที่คุณชอบนั้นจะเป็นคนที่คุณเคยถูกใจมาในอดีต อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนร่วมงานสมัยเก่า และ ความความรักในครั้งนี้มีโอกาสที่จะไม่ถูกใจ คนที่เป็นพ่อแม่ของคุณหรือผู้ใหญ่ของคุณอาจจะไม่พอใจในเรื่องนี้ และคุณก็มีโอกาสที่จะไปงัดข้อกับท่านในเรื่องของความรักนี้ ก็ ความรักของเรามันไม่ใช่เรื่องของคนสองคน มันจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง บางครั้งอาจจะต้องใช้กาลเวลาในการพิสูจน์นะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนไปงัดข้อกับใคร คนที่คุณรักเขาก็ต้องการการพิสูจน์เช่นกัน ทำให้ท่านเห็นดีกว่าว่าความรักของคุณ เป็นสิ่งที่ดีดีกว่าค่ะ ไม่ต้องไปขัดแย้งไม่มีประโยชน์นะคะ